หากคุณกำลังประสบปัญหาการเงิน ชีวิตหมุนต่อไม่ได้ ชวนมาฟังทางนี้ ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ให้ชีวิตหมุนต่อได้ไปกับเรา
เงินติดล้อสวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่วันนี้อยู่กับผมนะครับปรเมศ บุญเศรษฐ์นะฮะหรือว่าโตนะครับจากทีมงานส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงินนะครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยมีผู้ที่ถูกหลอกให้โอนเงินนะครับโดยมิจฉาชีพอยู่สูงถึงวันละเกือบ500คนเลยและก็ที่สำคัญนะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยคนละเกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับต่อวันนะเน้นย้ำว่าต่อวันเลยแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าเกิดว่าวันนี้มิจฉาชีพยังคงใช้มุกเดิมๆอยู่นะครับเช่นโทรมาบอกว่าให้เราโอนเงินให้นะครับโดยอ้างว่าเราเนี่ยมีพัสดุผิดกฎหมายหรือว่ามีคนโอนเงินผิดให้เราเงี้ยแล้วบอกให้เราโอนเงินคืนให้เขาเนี่ยถ้าวันนี้เขายังคงใช้มุกเดิมๆแน่นอนครับเราหลายๆคนมีประสบการณ์เรื่องนี้แล้วเชื่อว่าจะไม่ถูกหลอกกับเรื่องซ้ำๆแน่นอนครับ แต่อันนั้นเป็นเมื่อก่อนครับทุกคนหลายๆคนมีประสบการณ์แล้วแต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพนะครับมันก็มีกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับเพื่อเข้ามาหลอกลวงพวกเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับหนึ่งใน ช่องทางเหล่านั้นนะครับมันเรียกว่าเงินกู้ออนไลน์เนาะ ใครที่ได้ฟังนะครับหลายๆคนอาจจะงงๆใช่ไหมครับว่าการที่เราไปกู้เงินเขามาเนี่ยเราได้เงินเขามาเนี่ยมันจะถูกหลอกหรือถูกโกงได้ยังไงนะครับ แต่วันนี้ครับต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติมากๆเลยนะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์นะฮะในการกู้แอปออนไลน์โดยตรงเลยนะครับแล้วผลกระทบที่ตามมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาได้แค่เงินที่เรากู้อย่างเดียวแต่มันมีเรื่องอื่นๆตามมาด้วยนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้เลยครับว่าเวลาที่เรากู้เงินจากแอปออนไลน์เนี่ยนอกจากเราได้เงินเข้ามาแล้วเนี่ยผลกระทบที่ตามมามันมีอะไรบ้างนะครับมันเสียหายหนักแค่ไหนรวมไปถึงใครที่อาจจะมีประสบการณ์เดียวกันนะครับเรามาลองฟังดูว่าแล้ววิธีแก้ของทางออกปัญหาเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงได้บ้างนะครับวันนี้เราโชคดีมากๆครับเราอยู่กับคุณเมย์นะครับสวัสดีคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคคุณเมย์ครับก่อนอื่นช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าแรกเริ่มเดิมทีของปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับ
ต้องขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะคือช่วงนั้นที่บ้านนะคะเกิดปัญหาวิกฤตในครอบครัวทางการเงินอย่างรุนแรงเลยใช้คำว่ารุนแรงค่ะถึงขั้นจะต้องขายบ้านกันเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนั้นอะรู้สึกว่าเงินขาดมือไม่พอใช้ ค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าเรา หาเงินไม่ได้ก็เลยแบบอายด้วยไม่รู้จะไปหยิบยืมใครก็เลยแบบไปเห็นในสื่อ การกู้เงินออนไลน์ขึ้นมา
โอ้โฮไปเห็นในสื่ออันนี้เล่าได้ไหมครับว่าสื่อจากช่องทางไหนอะครับ
เปิด Facebook ค่ะดูแล้วก็อยู่ดีมันก็เด้ง pop up ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกู้ได้จริงเหรอ
อืมอารมณ์เหมือนเขารู้เลยนะว่าเราต้องการเงินก็เลยเด้งโฆษณาขึ้นมาให้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้แล้วอะไรอะครับที่เป็นตัวทำให้เราตัดสินใจที่จะกู้เงินจากแอปออนไลน์ตัวนี้
สิ่งแรกเลยคือเราไม่รู้จะไปยืมใครแล้วเราก็อายในการที่เราจะไปขอยืมคนอื่น
อืม อะฮะแล้วดอกเบี้ยก่อนที่เราจะยืมเนี่ยเขาโชว์ไหมครับว่าเขาคิดดอกเบี้ยเราเท่าไร
โชว์ค่ะโชว์ว่าแค่2%เองแล้วก็สูงสุดผ่อนได้ถึง90
อา
วันถึง3เดือนนะคะ
โอ้โฮ ก็คือยืมวันนี้อีก3เดือนค่อยจ่าย
ใช
อื่มอ้าวช่วยเล่าขั้นตอนตอนที่แบบเราจะกู้เงินจากแอปออนไลน์ได้ไหมครับว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ขั้นตอนง่ายค่ะ คือเข้าไปในสมัครก็คือแบบเหมือนเราเปิดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเข้าไปก็ให้กรอกข้อมูลปกติเลยค่ะ เหมือนที่เรากรอกขอสินเชื่อธรรมดาเลย โดยที่ไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยเลย ก็อาจจะมีก็แค่ตรวจ KYC ในการที่จะยืนยันตัวตนนะคะโดยการถ่ายบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืมก็คือง่ายดายมากๆเลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วพอเรากรอกข้อมูลอะไรไปเนี่ยครับมันก็โอนเงินมาให้เราเลยเหรอครับ
ก็ตอนแรกอะเมย์คิดว่าแบบมันได้จริงเหรอใช้คำว่าได้จริงเหรอก็เลยกด submit ไปก็ใช้คำว่าเวลาไม่เกิน10
ครับ
นาทีก็โอนเข้ามา
ไม่เกิน10 นาทีโอ้โฮเรียกได้ว่าโอนมาเร็วมากๆเลย
ใช่ค่ะแต่มันก็มีพีคกว่านั้นนะคะ
อ้าว ยังไงอะครับ
เรากดกู้ไป2,000อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่โอนเข้ามาแค่1,000
อะฮะ
บาท
ฮะ กู้2,000แต่โอนมาให้เราแค่1,000
ใช่
โอ้โฮอ้าวแล้วส่วนต่างมันไปไหนอะครับ
พอเรากลับเข้าไปดูอะค่ะเขาเขียนว่ามีค่า ดำเนินการหรือค่าธรรมเนียมอะค่ะ
อืม
50%
โอ้โฮสูงมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบตกใจเหมือนกันว่าอุ๊ยมีเงินโอนเข้ามาด้วยแล้วก็ไม่ได้ตามที่เรายื่นกู้จริงๆ
อะฮะโอ้โฮอันนี้คือประเด็นแรกแล้วได้เงินไม่ตรงกั่บตามที่เรายื่นวงเงินไป
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
งี้แปลว่าตอนที่เราใช้คืนเขาก็ต้องใช้เงินคืนเต็ม2,000ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ทั้งๆที่เราได้มาแค่1,000เดียว
ถูกต้องค่ะ
โอเคอะครับแล้วมีพีกมากกว่านี้ไหมครับ
สุดพีคไปกว่านั้นค่ะ
ยังไงครับ
จริงๆเขาบอกว่าในสัญญาเขาบอกว่า90วันหรือที่ว่า3เดือนแต่พอมันไม่ถึง6ถึง7วันเท่านั้นเองค่ะ
อา ครับ
ก็มีพนักงานโทรมา
โทรมาหาเราเลย
ใช่ๆโทรมาตอนแรกก็ด้วยน้ำเสียงเหมือนว่าให้เราชำระคืน
อ้าว แต่ว่า
เราก็บอกเขาไปว่าในตามสัญญามัน90วันไม่ใช่หรอคะ
ครับ
หรือ3เดือนไม่ใช่หรอเขาก็บอกว่าไม่คือแค่6ถึง7วันเท่านั้นคุณต้องชำระคืนจำนวนเงินที่เรายืมกู้ไปทั้งหมด
อืม
เราก็ตกใจเราก็บอกว่าก็ไม่อะเพราะว่าเราในสัญญาก็เห็นคุณบอกว่ามันตามนี้
อืม อา
เขาก็บอกกลับไปดูสัญญาใหม่
เราก็เลยเข้าไปที่แอปใหม่อีกรอบหนึ่ง
เข้าไปเข้าแอปใหม่อีกทีหนึ่งก็เห็นจริงๆค่ะด้านล่างเขาก็จะเขียนว่า6ถึง7วันตัวเล็ก
เปลี่ยนจาก30วัน3เดือนเป็น
ๆใช่
6-7วัน
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วงี้ทำไงต่ออะครับเราได้จ่ายคืนเขาตอนที่เขาทวงเลยไหมครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมเงินไว้เพราะเราเงินไม่พออยู่แล้วแล้วเราคิดว่าอีก3เดือนเราถึงจะหาคืนเขาได้
อา
เราก็ไม่ได้จ่ายอะค่ะ
ก็แปลว่าเขาโทรมาทวงเราก็ไม่ได้จ่ายเขา
ใช่แต่ว่าแบบ มันก็ยิ่งกว่า แบบ การไม่ต่างกันกับการกู้ดอกลอยที่เรารู้ๆกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อาครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี้ยพอวันที่7ที่มันครบกำหนดที่ต้องจ่ายนะคะเขาก็โทรกลับมาเราก็บอกว่าเรายังไม่จ่ายเพราะว่าตามกับสัญญามันยังไม่มี
อา
พอแค่วางหูจากเราไม่เกิน5 นาทีโทรศัพท์ในบ้านก็ดังเลยค่ะ
เออ โอ้
โทรหาคุณแม่
หมายถึง คนที่เราไปกู้เงินมาโทรหาแม่เรา
ใช่ค่ะโทรหาแม่เลย
อะฮะ
ใช้น้ำเสียงไม่ดีใช้คำหยาบคาย
ก็คือใช้พูดกับแม่เรา
ใช่ว่า ลูกคุณตืดๆๆเอามาต้องแบบใช้คำไม่ดีเลยแล้วก็แบบเหมือนด่าทอว่าต้องให้คืนเงินเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากวางจากแม่เราก็ไปต่อที่เพื่อน
อะฮะ อืม
ทุกคนในเบอร์โทรศัพท์ของเราทุกคนจริงๆ
อะฮะ
ภายในระยะเวลาแบบต่อกันทั้งวันและทุกคนก็โทรมาถามว่าจริงกับไม่จริง
โอ้โฮ อะฮะ
ทุกคนเป็นห่วงมากว่าหรือแบบ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะว่าที่เขาโทรไปอะค่ะ
อือฮึ
ใช้คำหยาบคาย
อืม
ไม่ดีทุกอย่างเลย
อ้าวแล้วอย่างงี้ เขาไปรู้เบอร์คนที่เรารู้จักได้ยังไงครับเบอร์พ่อแม่เราหรือว่าเบอร์เพื่อนเราอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะคะตอนที่เข้าไปโหลดในแอปพลิเคชันนะคะมันด้วยความว่าเราอ่ะก็อยากรู้แล้วก็อยากได้ด้วย
อืม
มันก็เลยเขาก็จะมีเหมือนว่าให้เด้งอะค่ะกดคำว่ายอมรับในเรื่องของการเข้าถึงโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ครับ อา เออ
รูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
เราก็ด้วยความว่าเราก็คิดว่ามันเป็นการกู้แบบถูกปกติไม่ได้คิดอะไรหรือว่ากู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อะฮะ
ก็กดเข้าไปด้วยความว่า ขาดสติแหละว่าง่ายๆแล้วก็ยอมรับไป
เราก็ยอมรับไปเลย อืม
เขาก็น่าจะเข้าไปสามารถดูข้อมูลตรงนั้นได้อะค่ะ
อาเรียกได้ว่าประจานเราหนักเลย
หนักมากค่ะใช้คำว่าหนักมากจริงๆ
โอ้โฮแล้วทีนี้มันไปจบที่ตรงไหนอะครับเคสนี้
สุดท้ายแล้วคือแบบตอนนั้นเมย์เครียดมากเนาะเมย์ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยรู้สึกว่า อย่างแรกเลยทุกคนก็บอกว่าให้ไปแจ้งความก่อน แล้วก็โทรเข้าไปเขาก็แนะนำให้โทรเข้าไป1599ค่ะ
อืม 1599
ใช่ค่ะโทรเข้าไปที่กรมตำรวจแห่งชาติเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งอะค่ะที่คอยดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงเองหรือว่าการหลอกลวงเองในทางด้านออนไลน์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื ม
เขาก็ให้คำแนะนำโดยก็คือหนึ่งเลยไปแจ้งความ
ครับ
ลงบันทึกประจำวันไว้เลย
อา
ว่าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆถ้าเกิดแบบมีใครมาฟ้องร้องเราหรือเอาเอกสารของเราในสื่อทางเนี้ยไปทำอะไรไม่ดีเนี่ย
อะฮะ อืม
เราจะได้รู้ไว้ว่าเรามีการแจ้งความไว้แล้วนะแล้วเราก็ ทำอย่างนี้จริงๆ
อืม
ค่ะแล้วก็ ทุกอย่างก็คือการหยุดค่ะตำรวจแนะนำเลยว่าหยุดชำระ
ครับ อาไม่ต้องชำระเลย
หยุดเลยไม่ต้องชำระแล้วเพราะว่าคือหนึ่งเขาก็ผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันเขาปล่อยดอกเบี้ยที่ สูงเกินกว่า
กฎหมายกำหนดอา
กฎหมายกำหนดใช่ค่ะ
ครับ อืมก็คือ1ที่เขาแนะนำเลยคือให้เราไปแจ้งความให้เรียบร้อยก่อน
ถูกต้องค่ะ
2แนะนำให้เราหยุดชำระหยุดอะไรกับเขาเลย
หยุด ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างงี้การที่เราหยุดอย่างงี้เขายังคงโทรมาหาเราไหมครับ
ยังโทรมาอย่างต่อเนื่องแล้วอย่างพีคสุดก็คือโทรมาแบบวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า
อา
ใช้คำว่าไม่ต่ำกว่า5สายของตัวเองนะคะ
อา
แล้วกับคนรอบข้างอีกแต่ว่าระยะเวลาก็ต้องเรียนแจ้งว่าไม่เกิน
โอ้โฮ
ที่โดนหนักๆเลยก็คือไม่เกิน1เดือน
ก็คือเป็น1เดือนแรกที่ช่วงที่เขากระหน่ำโทรมาทุกวันเลย
คือต้องบอกเลยว่า2อาทิตย์แรกค่ะจะกระหน่ำแบบสุดๆเลยแล้วหลังจากนั้นพอครบ1เดือนไปมันก็เริ่มหายไปใช่ค่ะ
อา อื มโอเค ตอนนี้ผ่านมาแล้วกี่เดือนนะครับ
ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ3เดือน4เดือนแล้วค่ะ
ยังมีโทรมาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วอืมซึ่งเราก็ไม่ได้ไปชำระคืนแต่อย่างใด
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมโอเคนะครับ ก็เท่ากับว่าที่จะแนะนำนะครับใครก็ตามที่เจอปัญหาเดียวกันแบบนี้เบอร์โทรที่ควรจะติดต่อคือเบอร์
1599 ค่ะ
1599สุดยอดมากๆครับเรียกได้ว่าเป็นเคสที่หนักมากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่กระทบกับตัวเองเท่านั้นแต่กระทบถึงคนรอบๆตัวด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือแค่อยากจะบอกว่าแบบ
นะครับ
เข้าใจว่าทุกคนน่ะค่ะกำลังมีปัญหาอยากให้ตั้งสติและค่อยๆคิดอย่าเพิ่งวู่วามที่จะทำอะไรลงไปเพราะผลสุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมามันแย่กว่าสิ่งที่เราคิด
อืม ครับ อืม ครับ อืมโอ้โฮนี่สุดยอดมากๆเลยครับเรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับใครก็ตามที่กำลังจะลองกู้เงินผ่านแอปดูนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราอยากจะลองดูว่าเงินเข้ามาจริงไหมนะครับซึ่งต้องบอกว่าขนาดแอปที่ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมคุณเมย์
ใช่ค่ะ
มีอยู่ใน App Store หรือ Play Store เองโหลดได้ตาม Official เลยก็ยังมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นได้ดังนั้นครับเราอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่อาจจะมีปัญหาการเงินจนต้องหันมากู้เงินจากแอปออนไลน์ครับ การมีปัญหาการเงินและการหาทางออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าทางออกของปัญหาก็ควรต้องมาควบคู่กับสติและก็ความรู้หวังว่าความรู้ในวันนี้จากคุณเมย์ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณเมย์มากๆเลยนะครับที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันแล้วพบกันใหม่นะครับใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าเงินติดล้อสวัสดีคร
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน
ับ
EP หน้ากับเราติดล้อชวนรู้